สวัสดีจ้าพี่น้องเช้าเช้านี้กับยายไทยๆพี่น้องจ๋าสวัสดีเช้าเช้านี้กับยายไทยๆพี่น้อง อาหารเช้ายายไทยๆพี่น้องจ๋าวันนี้ ไปตลาดมาเมื่อวานนี้ ได้ไข่นกกระทามา2แผงพี่น้องโอ้ยดีใจหลาย นานๆจะได้กินทีนะพี่น้องเนาะ นี่ยายก็จะมาทอด พี่น้อง ทอดกินอาหารเช้า นานๆเราจะได้กินทีพี่น้อง มันไม่ค่อยมีเท่าไหร่หรอกพี่น้องไข่แบบนี้เพราะว่าเขาไม่ค่อยนิยมกินกัน นอกจากคนที่แบบว่า เขาไปเจอ หรืออะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะซื้อมาฝาก ยายก็จัดซะหน่อย ใบอ่ะ1 2 3 4 5 6ไป1 2 3 4 5 6เอาสัก7เนาะ นานๆได้กินกินให้คุ้มพี่น้อง พี่น้องเอ้ยโควิดกำลังมาก็ดูแลรักษาสุขภาพเด้อพี่น้องจ๋า บ้านยายไทยๆที่แฟรงก์เฟิร์ตก็โอ้โหจะถึง 30,000 แล้วพี่น้องเอ้ย ทุกที่เนาะต้องระวัง ระวังเนื้อระวังตัวนะพี่น้องเอ้ย ดูแลตัวเองให้ถึงที่สุดแหละ ที่นี่เนี่ยอะไรก็ น็อกดาวน์ ซื้อกับข้าวแล้วก็ต้องรีบกลับเข้าบ้านพี่น้อง ไปเออระเหยก็ไม่ได้เพราะเขามีเวลาจำกัด ไปไหนมาไหนก็ลำบาก รีบไปรีบกลับ ทุกคนจะกินกับพริกไทย ไทยนิดนึง ซอสแม็กกี้ อาหารเช้าพี่น้องง่ายๆ เพราะวันนี้ยายจะต้องไปหาหมอ ไปฟังผลเลือด เห็นไหมพี่น้อง เราก็จะได้แบบนี้จ้ะพี่น้อง มาเด้อมากินกับยายไทยไทยไข่นกกระทาพี่น้องมีความสุขหลายนานๆจะได้กินที พี่น้องนะเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ยายไทยๆด้วยนะ ขอให้ดูคลิปอย่างมีความสุขดูแลสุขภาพตัวเองเด้อพี่น้องจ๋า มีความสุขในการชมคลิปฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกด Subscribe ตะไคร้ใบมะกรูดเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปจากยายไทยๆนะคะสวัสดีเด้อ มีความสุขกันทุกคนนะคะ